นี่เจ้า ลูกนี่ซื้อมาหื้อกา
เนี่ย ลูกละเต้าใดนี่ 30,000 กว่านี่
เนี่ย ถ้าเป๋นเงินไทยแก่นละ 900 นะเจ้าเนาะ มา
สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า พอดีมีลุงนะเจ้า เปิ้นมาตักขี้หมูนะเจ้า เปิ้นเอามะเต้ามาหื้อนะเจ้า แกซื้อมะเต้ามาหื้อนะเจ้า แกมาตักขี้หมูออกจากฟาร์มนะเจ้า พอดีเถ้าแก่จ้างแกขนขี้หมูไปทิ้งนะเจ้า แกเลยซื้อมะเต้ามาฝากเจ้า
นี่เจ้า ลูกนี่ซื้อมาหื้อกา
เนี่ย ลูกละเต้าใดนี่ 30,000 กว่านี่
เนี่ย มะเต้าแก่นเต้าใดนี่
ตกบ้านเฮา
เต้าแก่นนึ่งนะเจ้าเนาะ 30,000 34,000
ถ้าหื้อผู้เลือกกับพันเลือกจะกิ๋นลูกไหน
นี่เจ้า 34,000 นี่นะเจ้า ถ้าเป๋นเงินไทยแก่นละ 900 นะเจ้าเนาะ มะเต้าแก่นนึ่ง
ลูกใหญ่ดี
แกใจ๋ดีขนาดนะเจ้า เวลาแกมาตักขี้หมูในฟาร์มนะเจ้า หันเฮาเป๋นคนไทยนะเจ้า เป๋นต่างชาตินะเจ้า แกก็ฮักเอ็นดูน้องเขานะเจ้า ก็จะมีของติดไม้ติดมือมาหื้อตลอดนะเจ้าเนาะ บางครั้งก็เป๋นมะแตงเหลืองนะเจ้า บางครั้งก็เป๋นแตงโมอย่างเงี้ยเจ้า หรือมะเต้านะเจ้า เอาจริงๆ นะเจ้า คนเฒ่าเกาหลีนะเจ้า ถ้าเฮาได้คลุกคลีสัมผัสกับแกนะเจ้า คนเฒ่าเกาหลีนะเจ้า คนแก่เกาหลีเปิ้นเป๋นคนใจ๋ดีนะเจ้าเนาะ
บาทนะ โอ้ย แปงไปแปงเอา บ่กล้าซื้อกิ๋นแล้วตั๋วเฮ้ย
เฮาซื้อเต้าใด 20,000 ปลาย 10,000 กว่าบาท
19,000 เฮาซื้อกิ๋นแก่นละ 19,000
ทุกทีน้องเบญซื้อกิ๋นนะเจ้า ก็จะตกแก่นละ 19,000 นะเจ้า วอนนะเจ้า ถ้าเป๋นเงินไทยก็จะตกอยู่แก่นละ 500 บาทนะเจ้า แก่นน้อยกว่านี้แหมนะเจ้า อันนี้แก่นใหญ่ แก่นใหญ่ขนาดเจ้า ถูกใจ๋น้องเบญกับน้องๆ ขนาดเลยนะเจ้า
วันนี้น้องเบญเขาจะมาโบ้มะเต้านะเจ้าเนาะ นี่เจ้า วันนี้จะมาโบ้มะเต้าแก่นใหญ่ แก่น 900 ป๋ายนะเจ้า
หัวหรือท้าย
อันหยังก็ได้อะ
เออ กิ๋นเนี่ย
ผ่าดิ
โบ้บ่ผ่าเจี๊ยะ ง่าย
ใช่ไหม
จะ
อันไหนลำกว่า <laughs> อันไหนลำกว่า
ก็ลำเหมือนกั๋นมั้งนะ
อยากคือว่า
ตรงกลางกับลำถ้ายาว
เออ
ก็ผ่าที่
นี่เจ้า
ผ่าเป๋นกีบอะ
รอกิ๋นมะเต้ากั๋นนะเจ้าเนาะ จะโบ้มะเต้าละ ป้า
มะกอกเนี่ย
แก่น 900 ป๋าย
ความเย็นยังเข้าไปบ่ถึงเตื้อมัน
บ่ได้ซื้อนะเจ้าเนาะ ของฟรี <laughs> ได้สองแก่น สามแก่น นี่เจ้า
อื้อหือ
โอ้โห
เป๋นไง
บ่มีเม็ดก็นะ
มี
เหมือนอัน เอาเปลือกมันหนา
เปลือกหนาก็ได้ ขนาดอะ
เปลือกหนา เป๋นแหน่เลย ราคาแปงก่อนนะ แก่น 900 ก็น่าจะหวานก็ได้
จ้างปลูก โอเค เนาะ มาลำพานี่
ฮะ
มาลำ
มาเย็น
เอาแก่นนี่ไปคืนไป เปลี่ยนแก่น
เย็นมาแล้ว เข้ามาเย็น
นี่เจ้า มะเต้า มะเต้าเกาหลีก็หวานนะเนาะ อู้เถิงนะ
ขาดทุนโลนี่
บ่ขาดทุนก็ มันของแก่นใหญ่เนาะ เจ้า แก่น
มันลำ
แก่นลำบ่ฮู้ บ่ได้จิ้มเตื้อ แก่นตั้ง 900 ป๋ายก่อน มันน่าจะลำ เกรดเอก่อน เกรดเอเลยนะ มะเต้าเนี่ย กู้เตื้อเฮาซื้อยังแก่นน้อยเนาะ
อันนี้ชื่อเนี่ยเป็นเจ้าของสวนใช่ไหม
ใช่ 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 นี่จ้ะ พันจัด จิ้มก่อนกาเนาะ ลำ <laughs> จิ้มจ้ะ อ่ะ กิ๋น ชมพู่กิ๋นพอละโห จิ้มพอละ ระหว่างตี้เฮาซื้อมานั่นกา นี่เนี่ยลำ กิ๋นข้าวเสร็จ กิ๋นข้าวเสร็จก็กิ๋นมะเต้ากั๋นนะเจ้าเนาะ กิ๋นข้าวก่ำลังเสร็จกั๋น เป็นยังไงผู้ หวานไหม กับที่เราซื้อไหนหวานกว่ากัน
นี่หวานนะ ถ้าเย็นน่ะ
นั่น
ถ้าที่เย็นนี่
ก็ล่างมันเกรดเอคนเนาะ สูคนละราคาเนาะ
เดี๋ยว หวาน อันนี้ก็รีวิวก่อน แบกก่อน
ถ้ามันเย็นมันจะหวานมากเลยนะ
มันบ่เยอะ
เม็ดดำก็บ่มีเนาะพันเนาะ เปิ้นก็เปิ้นขายราคาแปงอะ แก่นใหญ่ขนาดเลยเนาะ ป๊าด ต้องกิ๋นสองสามรอบแล้วนะ
คนเลี้ยงเนี่ย
พันกิ๋นเต็มตี้ เดี๋ยวบอกแหม ลำขนาด
คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า ฝากแชร์คลิปจิมเจ้า สวัสดีเจ้า